เสื้อ NNP INDy Show มีจำหน่ายแล้วที่แฟนเพจ NNP INDy Show เพียงตัวละ 190 บาทเท่านั้นเองค่ะ เสื้อสวยๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ นี้อยู่กับพวกเรา NNP INDy Show ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ขอให้ชมคลิปให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านอันจัง
เราจะมาตำส้มตำค่ะ
เดี๋ยวใส่กระเทียมค่ะ
เอ้ยจะใส่เหรอ
กระเทียม
ใส่จ้ะ
กระเทียม
ใส่เลย
กระเทียมอ้าว
จากนั้น
มึงเคยใส่กระเทียมเหรอ
ก็เคย ให้มันละเอียดค่ะละเอียด ไม่ใช่เลย
ตอนนี้เราของขวัญมาครบแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้จับหมายเลขใช่ไหมคราวนี้ให้ทุกคนเนี่ยนับหมายเลขของตัวเองไว้ เอาจะเอาเบอร์อะไรเดี๋ยวนับจะเอาเบอร์อะไรคนที่ได้ของขวัญเราอ่ะเขาจะต้องทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างตามที่เราคิด แอปจับฉลากกดซูมปั๊บ2 3ปั๊บ12
ร้องเพลงอยู่หน้า
ฮะร้องเพลงอยู่หน้าร้าน
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น
อ้าว3 4
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจอกแล้วมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
โอเคปั๊บ ตึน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  เบอร์7ของขิมเหรอโอ้ อ่ะ ของขิมของขิมอันไหนครับอันไหนเอ่ยมา โอ้โหกองใหญ่มากกองใหญ่มาก ฮะ นี่เอาเพลงอะไรดีแล้ววันนี้ จะร้องเป็น ฮะ โอ้ยมาแต่ละเพลงเนี่ยให้ ฮะ ต้องดูเนื้อเพลงนะทุกเพลงแต่ละเพลงอ้าว ได้เพลงแล้ว ฮะ ไหนไหน มาดิมาดิมาดิ ใช่เฮ้ยไอ้นี่โดนลงโทษเนี่ยมันต้องร้องเป็นเพื่อนครู อ้าวลืม ไหนไหนช่วงนี้ปีใหม่ที่เรามาเลี้ยงปีใหม่กันเนี่ย ร้องเพลงพรปีใหม่โอเคไหม พรปีใหม่นะ มันไม่มีเพลงอ่ะอ้าวพร้อม ปรบมือด้วยนะ ถ้าใครไม่ปรบมือ ถ้าใครไม่ปรบมือให้จ่ายตังค์เอง <laughs> 3 4 สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาทุกท่าน รู้ เลิกยามนี้เป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมดังเร็ว ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้ ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจดังๆดิเฮ้ยตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอเย้ จบแล้ว สรุปงานนี้ปื้มเอาทุกงานใช่ไหม <laughs> อ้าว ผมเป็นคนรับเหมาใช่ใช่อ้าวงั้นต่อเลยครับขิมอ้าวมา พร้อม3 4ที่ไป
อะไรอะไร
8 8ใครครับหัวเราะ
ต้นอะไร
หลับตากินส้มตำ <laughs> โอเคใช่ไหมเบอร์8อ้าวมอบของขวัญก่อนครับไอ้ปื้มต้องกินส้มตำอีกคันนี้ไปอ้วกรอบ2แน่เลย <laughs> อ้าว
มอบไม่ได้
ฮะ
ท้องจะแตก
มอบไม่ได้ ไอ้ปื้มต้องกินส้มตำอีกคันนี้ไปอ้วกรอบ2แน่เลยไปอ้วกรอบ2แน่เลย <laughs> อ้าว เฮ้ยอะไรวะน่ะ กินจนอ้วกเลยเหรอ
ไม่อยากเดินไปเปิดคออ้วก อยากขี่เส้นสูงรถสักอย่างเงี้ย
มันร้อน
ตักไปไม่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเอาใหม่
อีกไหนช้อนไหนจาน ไหน
ตักลงไป
ตัก กิน
โอเคโอเค
ไปไปไป เปิด กินอะไรกัน
เอา ต่อไปต่อไป ไอ้ปื้มไอ้ปื้ม
ปึ๊บเองน้ำละเอง
ปิดตามัน
ปิดตาหลับตาหมุนหมุน
ปิดตามัน
อุ้ย พอพอพอหยุด ปิดตาปิดตาคิมปิดตา
นุ่นนิ่งๆนะนิ่งๆนะ ไม่จอไม่จอ
โอ้ยเอากินเลย เอาเลย
ไม่เจ้าของดิไม่เจ้าของ
ไม่เอาอีกคำหนึ่งคำสุดท้าย
ไม่
สุดท้ายอีกคำหนึ่งเลยเลยสุดท้าย
ไปใกล้
สุดท้าย พอแล้วกินเลย พอแล้ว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว
อร่อยไหมอีกคำหนึ่งไหมเปิ้ล
อีกคำหนึ่งไหม
หายไปไหนได้อะไร เป็นไงความรู้สึกเป็นไง
ตอนแห้ง
คำที่สองไอ้เพิ่มเหรออร่อยไหม
พวกขาไม่กินนะไม่อุขาหนูเย่าหยอดเบ้ เพื่อเผ็ด เออ
ต่อไปคิวเมเปิลพร้อมมา จิม5 4 3 2 11
ของผู้ใดของพัชระ
ตากล้อง
ทำไมมันลดทำไมมันลด
ใครกินผัก
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ
ฮะเอาไปเอามาเพิ่มอีกนิดหน่อยไม่ต้องเอาเยอะโอเค
หนูขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้เอาโอเคประมาณนี้นะ
เย่าหยอด
พร้อมยัง
หนูเย่าหยอดลงไป
เมเปิลพร้อมกินผักไหมเอาเลยครับเริ่มเลย เอากินหมดนะหรือแบ่งคนละครึ่งกับเพื่อนก็ได้กิน ฮึบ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 
สู้สู้ สู้สู้ให้กินไป
ไม่ ถูกแล้วเมเปิลตัวเล็กๆต้องกินผักจะได้โตเร็วๆเมเปิลมีอะไรจะพูดไหมเอากินต่อดิ กินต่อเร็วๆ
มานี่เดี๋ยวเขาจะม้วนให้
มา ออมช่วย
ไม่ค่ะม้วนให้ คุณปื้มคะคุณเป็นอะไร
เต็มเลยมัน
กินอะไร
รู้สึกแบบ กรุบกรุบ
อะไรกรุบกรุบ
ไม่รู้
แล้วรู้ไหมว่าตัวเองกินอะไร
ครับแค่นี้ครับ
พี่เขา
ขอบคุณครับ
พอยังครับเอาอีกไหมครับ
ไม่
เหมือน
มา ไปยืนข้างเมเปิลฝั่งนู้นไป
ยังค่ะ
ฮึบกิน
ยัด
ฮึบ
ยัด อร่อยไหม
มีอะไรอยู่ ยัง เดี๋ยวหยอด เฮ้ยยังไม่หมด
กิ
อ้าวเพิ่มความคล่องคอเอาน้ำจิ้มก็ได้
กินน้ำได้ไหมครับ
ฮะกินน้ำเอาน้ำได้แก้วน้ำตัวเองอยู่ไหน เอาเติมน้ำเอา
อยากช่วย
ฮะอยากช่วยเอาช่วยได้ เอาช่วยได้
ไม่กินก้อนแม่เหรอ
ไม่เอาไม่กินก้านไม่เป็นไรครับแต่ว่าวางให้เป็นระเบียบเขาอย่าทิ้งดิ ไว้เป็นนิววางไว้นี่วางไว้นี่
โดนัทช่วย
โดนัทช่วยด้วยโอ้โหรักเพื่อน
ช่
วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอ้รักเพื่อน
แล้วอีกขังกับกัน
เดี๋ยวอีกก้านสุดท้ายก้านสุดท้ายเร็วๆก้านสุดท้ายเคี้ยวหมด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 
นี่กู
ไอ้ผู้รับเหมา
ไอ้ผู้คายออกไอ้ผู้คายออก
โอเคยัง
ยังไม่กลืนเลย
หมดแล้วอ้าปากให้ดูด้วย
ยังไม่หมด
หมดแล้ว
ตบมือให้โดนัทหน่อยโดนัทช่วยเพื่อนเพิ่มแย่มากเลย ไม่เฉยๆไม่เฉย
โอ้อ้าวโชว์หมดยัง
ไม่แย่ว่าไหนเงาหยอด
คนต่อไปกันเลยค่ะ
นายอะไร
2ค่ะ
กินน้ำโค้ก
กินน้ำโค้กค่ะ
ไปละ
มอบของขวัญให้กันก่อนเร็วมอบของขวัญ
กินเถอะคนละแก้วใช่คนละแก้วคนละแก้วคนละแก้วคนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละแก้ว หันหน้ามาทางนี้ค่ะกล้องถ่ายทางนี้ค่ะ
1 2เบื้อง1 2 3
หน้าสวย ได้ทำอะไรคะได้ทำอะไรคะ
ได้กินน้ำโค้ก1แก้วค่ะ
ค่ะเตรียมแก้วเลยค่ะแข็งค่ะนี่ไงคะน้ำโค้กค่ะ เอาเป๊ปซี่ค่ะ
ผู้ค้ายังไม่มอบให้นี่เลย
เอามอบยัง
ยังค่ะ
มอบก่อนมอบก่อน
ปื้มแทรกกลาง
ยับอีกยับอีกบางออม
ออมออม
1 2 3
อ๋อไม่ได้บอกให้แอบออม
ขี้โกงเพิ่มน้ำแข็งเยอะขี้โกงเพิ่มน้ำแข็งเยอะ
ปื้มเพื่ออะไรค่ะเดี๋ยวปื้มเพื่ออะไรของกูวะ
ไม่เนี่ยช่วยเพื่อนกัน
ใส่ของตัวเองด้วยค่ะนั่นค่ะของตัวเองค่ะ
โอเค
มีเวลากำหนดไหมคะ
5 วิไง
5 วินะคะกินภายใน5 วินะคะ เพื่อนๆช่วยกันนับหน่อยนะคะช่วยกันนับนะคะช่วยกันนับช่วยกันนับ
เอาหลานเราสอน
แฮมไม่ต้องเอาออกนะคะภายใน5 วินะคะเริ่มค่ะ 1 2 1 0เย้ปื้มหมดแล้วค่ะลาชูสู้
โอ้ยก็อยากได้ตุ๊กตา
อัชราทำไป7 วินาทีนะคะค่ะเกินไป2 วินาที
ไม่เป็นไร
20 บาท
ดวงสนาดวงจู
หก
มา
เอาอยู่หน้ารถคันนั้นน่ะแม่
โอ้ยกินน้ำเอามีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้วน้ำโค้กแม่เอา
ว้าวของขวัญก็ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อไงเอาน้ำเปล่า
มันแก่แล้วดิต้องเป็นสาวของสาวมา
เอา
เอา
เราเป็นเพื่อนก็ได้
ใช่ไหม
ค่ะ
เรารัก
ร้องเพลงค่ะ